ดีค่ะ วันนี้มาต่อกันนะคะกับ The Power of Your Subconscious Mind ขอขอบคุณคุณธีรธรจิระทนายโรจน์เป็นผู้แปล มารับชมรับฟังกันต่อได้เลยค่ะ ข้อแตกต่างและวิธีการทำงาน จิตสำนึกเป็นเหมือนกัปตันที่คอยควบคุมทิศทางของหางเรือ หน้าที่ของเขาคือนำพาทุกคนไปถึงจุดหมาย และคอยสั่งการลูกเรือ ในตำแหน่งหน้าที่ที่ต่างกันโดยเฉพาะลูกเรือที่ต้องทำงานในห้องเครื่อง ที่ไม่มีโอกาสได้เห็นอะไรเลย พวกเขามีหน้าที่ทำตามคำสั่งอย่างเดียว ต่อให้กัปตันสั่งให้พวกเขาพาเรือไปเกยหินโสโครก พวกเขาก็จะทำ เพราะกัปตันมีอำนาจในการสั่งการ และบนเรือกัปตันมีอำนาจสูงสุด จิตสำนึกคือกัปตันเรือชีวิตของคุณ ที่คอยควบคุมทุกอย่าง ตั้งแต่สุขภาพร่างกายสภาพแวดล้อมรอบตัว รวมไปถึงทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิต ส่วนจิตใต้สำนึกคือลูกเรือที่คอยรับคำสั่ง โดยคำสั่งที่จะเกิดจากผลลัพธ์ คือสิ่งที่จิตสำนึกเชื่อ และยอมรับว่าเป็นความจริง ทุกครั้งที่คุณพูดว่า ไม่มีปัญญาหรอก หรือทำไม่ได้หรอก หรือไม่มีปัญญาซื้อหรอก จิตใต้สำนึกของคุณจะเชื่อคำพูดนั้นและทำทุกวิถีทางเพื่อให้สิ่งที่คุณพูดเป็นความจริง ตราบใดที่คุณยังดึงดันที่จะพูดว่า ฉันซื้อรถคันนั้นไม่ไหวหรอก ฉันไม่มีปัญญาไปเที่ยวยุโรปหรอก บ้านหลังนั้นมันไกลเกินเอื้อม ขอให้มั่นใจได้เลยว่า จิตใต้สำนึกจะทำตามคำสั่ง และทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณในชีวิต จะเกิดขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการที่จะขาดแคลนตามที่คุณต้องการคริสต์มาสปีที่แล้ว นักศึกษามหาวิทยาลัยหน้าตาสะสวยคนหนึ่ง ยืนเกาะหน้าต่าง ร้านค้ามองกระเป๋าเดินทาง ที่แลดูแพงใบหนึ่ง เธอกำลังวางแผนเดินทางกลับบ้านช่วงหยุดยาว และขณะที่ยืนมองกระเป๋าใบนั้น เธอเกือบที่จะพูดว่า ฉันคงไม่มีปัญญาซื้อกระเป๋าเดินทางใบนี้ แต่แล้วจู่ๆเธอก็ระลึกถึงสิ่งที่ได้ยินในห้องเรียนของผมที่ได้บอกว่าห้ามพูดประโยคลบๆที่บั่นทอนตัวเองเด็ดขาด ถ้าเผลอพูดไปแล้วอย่าให้จบประโยค จงรีบแก้ไขคำพูดตัวเองเสีย และเรื่องมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นในชีวิต เธอจึงเปลี่ยนเป็นพูดออกมาว่า กระเป๋าใบนี้เป็นของฉัน จู่ๆมันก็ลดราคา ฉันซื้อมันในใจแล้ว และจิตใต้สำนึกจะทำทุกอย่างเพื่อให้ฉันได้รับมัน คืนนั้นเวลาสองทุ่ม คู่หมั้นของเธอเดินเข้ามาในบ้าน พร้อมกระเป๋าเดินทางใบหนึ่งมันเป็นใบเดียวกับที่เธอยืนมองและซื้อมันอยู่ในใจแล้ว เมื่อตอนสิบโมงเช้าของวันเดียวกัน เมื่อเติมความคิดที่มีพลังของความหวังลงไปในจิต และปล่อยให้เป็นหน้าที่ของจิตใต้สำนึก ซึ่งรู้อยู่แล้วว่าจะทำอย่างไร เพื่อให้เธอได้รับในสิ่งที่ต้องการ ภายหลังเธอเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังและบอกว่า ตอนนั้นหนูไม่มีเงินที่จะซื้อกระเป๋าใบนั้นหรอก แต่หนูรู้แล้วว่าจะหาเงินทุกอย่าง ที่ต้องการได้จากที่ไหน ที่แห่งนั้นคือคลังมหาสมบัติที่ไม่มีวันสิ้นสุดที่อยู่ภายในตัวของหนู อีกอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างที่จะช่วยให้เห็นภาพได้ง่ายขึ้นคือ เมื่อคุณพูดว่าฉันไม่ชอบเห็ด หลังจากนั้นคุณจะพบว่าเห็ดมาในรูปแบบของซอส หรือในสภาพที่ดูไม่รู้ว่าเป็นเห็ดแทน นั่นเพราะจิตใต้สำนึกบอกว่า กัปตัน จิตสำนึกไม่ชอบเห็ด ดังนั้นเลยทำทุกอย่างให้เห็ดดูเหมือนไม่เหมือนเห็ดแทน เพราะกัปตันไม่ได้บอกว่าไม่ชอบกินหรือไม่ชอบอะไร ในเมื่อไม่ชอบก็ไม่ต้องเห็นอย่างเดียวแล้วกัน มันเป็นตัวอย่างที่ตลก แต่อธิบายถึงความแตกต่างของจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก ได้ดีมาก จิตใต้สำนึกของคุณทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อทำตามคำสั่งที่เกิดจากอุปนิสัยของความคิดคุณ จิตใต้สำนึกของเธอตอบสนองอย่างไร ผู้หญิงคนหนึ่งเขียนจดหมายมาหาผมเมื่อหลายเดือนก่อนบอกว่า เป็นแม่ม่ายอายุ เจ็ดสิบห้า ปีที่อยู่ตัวคนเดียวด้วยเงินบำนาญ ฉันได้ยินคุณพูดถึงพลังของจิตใต้สำนึก และมีตอนหนึ่งคุณบอกว่า ไอเดียหรือความคิดสามารถส่งผ่านไปถึงจิตใต้สำนึก ได้ด้วยศรัทธา ความหวังและการตอกย้ำ ฉันเริ่มพูดสิ่งที่ต้องการย้ำๆ และใส่ความรู้สึกลงไปด้วยว่า ฉันเป็นที่ต้องการ ฉันมั่นคง และฉันแต่งงานอย่างมีความสุขกับผู้ชายที่ใจดี น่ารักและเคร่งศาสนา ฉันทำอย่างนี้ต่อเนื่องทุกวัน วันละหลายๆครั้งเป็นเวลาสองอาทิตย์ แล้ววันหนึ่งที่ร้านขายยาก็มีคนแนะนำให้ฉันรู้จักกับเภสัชกร ที่เกษียณแล้วคนหนึ่ง เขาเป็นคนใจดีน่ารัก มีความเข้าอกเข้าใจและเคร่งศาสนา เขาคือทุกอย่างที่ฉันร้องขอ ภายในหนึ่งสัปดาห์หลังจากนั้น เขาขอฉันแต่งงาน และตอนนี้เรากำลังทัวร์ฮันนีมูนอยู่ที่ยุโรป ฉันรู้ว่าตัวรู้ที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของฉัน นำพาเราสองคนให้มาเจอกันตามที่เบื้องบนจัดสรร ผู้หญิงคนนี้ค้นพบคลังสมบัติที่อยู่ภายในจิตของเธอ ตอนที่เธอไม่มีอะไร เธออธิษฐานด้วยหัวใจ และรู้สึกว่าทุกอย่างเป็นจริงเรียบร้อยแล้ว และทุกสิ่งที่เธอพูดซึมซับไปในจิตใต้สำนึก ที่พร้อมจะทำตามคำสั่งของเธออย่างสมบูรณ์แบบ วินาทีที่เธอชัดเจนว่าตัวเองต้องการอะไร จิตใต้สำนึกของเธอก็นำสิ่งที่เธอต้องการ มาให้ผ่านกฎแห่งแรงดึงดูด จิตเดิมแท้ของเธอที่เต็มไปด้วยปัญญา และตัวรู้คือสิ่งที่นำพาคนทั้งสอง มาเจอกันตามที่เบื้องบนจัดสรร ดังนั้นจงเริ่มต้นเสียตั้งแต่วันนี้ เริ่มคิดถึงแต่สิ่งที่ดี เริ่มคิดถึงแต่สิ่งที่เป็นความจริง คิดถึงอะไรก็ได้ที่ยกระดับจิตใจของตัวเอง วันนี้ก็จบกันแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้พบกับความสุข พบกับสิ่งที่ตัวเองปรารถนา แล้วมาพบกันต่อ EP หน้า ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ